บรรยากาศสวยๆค่ะนำมาฝากค่ะทุกคน อันนี้เป็นต้นทับทิมค่ะ แต่ก่อนมันจะมีลูกดกมากเลย อันนี้เพิ่งออกดอกนะคะนะ รอบนาเรานะคะ รอบตรงไร่เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะคะ เราใช้พลังงานไฟฟ้า ช่วงเย็นๆก็ พลังงานไฟฟ้าก็จะเปิดนะคะ สวัสดีค่ะ พามาชมบริเวณที่นานะคะ นู่นค่ะสุดลูกหูลูกตา ตรงโน้นก็เป็นภูวัวนะคะทุกคน บริเวณที่นาของเรานะคะ มีไฟฟ้าแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ เดี๋ยวเขากำลังก่อสร้างโรงเรือนรถนะคะ ตรงโน้นก็จะเป็น ที่ของเพื่อนบ้าน อันนี้ที่ แปลงที่เรา เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไร เลี้ยงปลาค่ะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นฟางนะคะ จากนาข้าวเราเราก็ ทำเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนแบบนี้นะ ตอนเย็นเราจะมีปาร์ตี้หมูหันนะ วันไหนที่มีปาร์ตี้หมูหันเราก็ อาจะมานั่งรอบกองไฟบริเวณนี้นะคะ เพราะอยู่บริเวณ นอกอ่า หมู่บ้านนะคะ ไม่ใช่ในหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นก็ ไม่รบกวนใครค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกห้องน้ำอันนึงนะคะ อันนี้สำหรับ เพื่อนๆที่มาปาร์ตี้นะ จะอาบน้ำจะ เข้าห้องน้ำได้หมดนะ ตรงบริเวณนี้ก็จะทำเป็นโรงเรือนค่ะ เป็นโรงเรือนนะคะ โรงเรือนแล้วก็ โรงเพาะชำแล้วก็ลานจอดรถนะคะ โรงจอดรถ ดอกมะม่วงค่ะ มะม่วงกำลังออกดอก อันนี้ก็เป็นต้นฝรั่งนะคะทุกคน เป็นฝรั่ง เนื้อสีแดงๆเขาเรียกฝรั่งอะไร เนี่ยแหละ ต้นมันนะคะเรา อันนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคน ช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ ช่วง สี่ห้าโมงเย็น อากาศเริ่มดีขึ้นค่ะ จากร้อนๆเมื่อกี้ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะคะ แดดร่มลมตกค่ะ เราก็ดูบรรยากาศไปแล้วก็ เนี่ย แต่ปลูกผัก ทำไมที่นาไม่สวยเลยอะ นะ เป็นแมงเป็นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ด้านนอกก็คือแบบงามนะคะ บางแปลงก็งาม งามมากๆเลย อย่างนี้ก็เป็นต้นหอมก็งามค่ะ บรรยากาศสวยงามอย่างที่เห็นนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกคน นะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะ กับบรรยากาศบ้านๆค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะ เสียงหมาน้อยเห่าค่ะ น่ารักน่ารักมากๆนะคะ หมาตัวน้อยๆ อุ้ย เนี่ยค่ะ ตัวนุ่มๆ ตัวน้อยๆ มีหลายตัวนะคะที่บ้าน มีสัตว์เลี้ยงเยอะมากๆเลย มีหมา มีแมวเยอะๆ มีกระต่ายนะคะ มี สัตว์เลี้ยงหลายอย่างมากๆเลยค่ะ อากาศวันนี้ไม่หนาวนะคะ อากาศเย็นสบายประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส นะคะ ช่วงกลางวันจะร้อนๆนะคะ ร้อนๆ เย็นๆ อธิบายไม่ถูก แต่ช่วงนี้ก็เริ่มเย็นนะคะ ช่วงเย็นๆมาก็จะเริ่มเย็นค่ะ บรรยากาศนะคะ สวยๆ อันนี้ก็จะเป็นฟางนะคะ ทุกคน สามารถนั่งได้นะคะ เป็นฟาง เวลามีปาร์ตี้อย่างนี้นะคะ ก็เป็นเก้าอี้นั่ง เป็นฟางนั่งสบายๆ นะคะ ช่วงปีใหม่เราก็จะมีปาร์ตี้กันบริเวณด้าน ด้านหน้านี้ค่ะ เนื่องจากอยู่บริเวณรอบนอกนะคะ ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านก็สามารถมีปาร์ตี้ได้ ค่ำแล้วค่ะ วันนี้ได้อาหารนะคะ ปลานึ่งนะคะ น้องชายทำปลานึ่งให้กิน แล้วก็แกงไก่ใส่ฟักนะคะ แล้วก็น้ำพริกมะเขือเทศเผาค่ะ อ่า หมกปลาซิวค่ะ เนี่ยค่ะ อาหารง่ายๆสบายๆนะคะ อาหารบ้านๆเรา เพราะว่าหญิง request มานะคะ หญิงอยากกินแบบนี้ค่ะ น้องแมว เมียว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  ฮัลโหล แมว ฮัลโหล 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 ชื่ออะไรนี่ ชื่อเสือเหรอ น่ารักจังเลย ชื่อเสือเหรอคะ นอนที่นอนหญ้าเลยนะเรานะ หืม นอนที่นอนหญ้าเลยนะ สิมาโผดแทะ แมว แมว หวัดดีจ้า อีกตัวหนึ่งชื่ออะไร อยู่ต้นคริสต์มาส ฮัลโหล อยากเล่นด้วยเหรอ ดึกแล้วนะ ไม่นอนเหรอ ฮะ ดึกแล้ว ดึกแล้วต้องนอน ฮะ จะเล่นอะไรคะ แมวน้อยอยากเล่นอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเล่นเนาะ